สโต ได้แหล่งอก อี พี นี้นะฮะเราไม่ได้เจอกันนานหม้อแม่จูนหม้อหม้อหม้อแม่จูนมาแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าหม้อแม่จูน กินกับ ไปเริ่มลุยครับ เมียทำ ซี่โครงนี่เปื่อยหลุดทุกชิ้นนะครับ เอ็นนี่ตัวฉ่ำนะ เอาละกินแบบภาคกลางนะ กินกับผักถั่วพู อย่าจับแรงนะหมูหลุดนะเปื่อยมากมันเป็นหมูขุนไงมันนุ่มคนถามบอกทำไมมันนุ่มเราใช้หมูขุนแท้ๆล้วนๆเลยมันนุ่มมากครับนุ่มยันกระดูกอ่อน กินแบบภาคไหนไม่รู้นะ แต่ต้องโดนภาคนี้ก่อนเลยภาคนี้ภาคภูมิใจสุดๆ ผักภาคกลางแตงกวา มาถึงภาคอีสาน ผักแพ้ว ทั้งภาคเหนือภาคอีสานเนี่ย ผักแพ้วนี่กินกับอะไรก็อร่อยมันจะเข้ากับหม้อแม่จูนมาก เหนือก็ไปแล้วอีสานไปแล้วกลางไปแล้วต่อไปภาคใต้ครับ สโต ร้อยจังหู สุดยอดมากรวมผักสี่ภาคเข้าไปเลย อือหือแซ่บอีหลีล้ำขนาดล้ำแต่แต่ล้ำปะล้นปะเหลือล้ำแตงล้ำว่าถ้าถามว่ากินกับผักภาคไหนอร่อยที่สุดบอกเลยว่าชอบทุกภาคแต่ส่วนตัวนะชอบกินกับสตอโคตรร่อยร่อยแรงนะอืมร่อยจังหู้ได้แหล่งอกหม้อแม่จูนนะระบาดเฮี้ยนไปทั่วทุกภาคจริงๆใครยังไม่ได้ลองอยากให้ลองนะตั้งใจทำจริงๆใครเคยกินเมนูไหนแล้วรสชาติเป็นไงบ้างกินกับอะไรแล้วอร่อยบ้างอ่ะคอมเมนต์มาได้เลยนะจ๊ะช่วงนี้มัวแต่ขายแกงเดี๋ยวจะอัปเดตเรื่องราวของ สี่อ กันด้วยนะกดติดตามไว้แล้วเดี๋ยวมาเจอกันจ้ะ delicious อืมโอ้ยจิมาชิตาอร่อยเลิศละลัวลิ้นละเลงรู ไอ้เหี้ยไม่ใช่ละ